สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับนะครับ ช่องสมพร Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาเข้าครัวนะครับพามา ทำนะครับ ต้มแซ่บสไตล์บ้านนะครับ นะครับวันนี้นะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับ ทางบ้านผมก็จะเรียกเป็นกันแทนานะครับแล้วก็จะมีพวกปอดนะครับต้องขออภัยนะครับท่านที่ไม่รับประทานนะครับเครื่องในนะครับ แล้วก็จะมีไส้นะครับเป็น บางเล็กน้อยนะครับ นะครับเราก็จะใส่ตะไคร้นะครับลงไปนะครับเพื่อดับคาวนะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับนะครับ วัตถุดิบเราก็หาได้ตามปริมาณนะครับเพราะว่าเรา ตอนนี้เราอยู่ในเมืองกรุงนะครับ เราจะดูเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็จะมีนะครับเป็นพริกป่น นี่นะครับก็เป็นนะครับผงนัวแล้วก็ผงนัวนะครับ ก็น้ำนัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่นี่ด้วยนะครับ เป็นก้อนซุปนะครับต้มแซ่บครับ ครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเอาไอ้นี่ใส่นะครับเป็นตะไคร้นะครับ อ่าต้องขออภัยนะครับเสียงพัดลมด้วยนะครับร้อนนะครับ ตะไคร้นะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็จะเป็นข่าครับเป็นข่าใส่ลงไป ครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ กรูดครับตะไคร้ที่ม้วนไว้นะครับ ครับใส่ลงไป อันนี้ผมใส่นะครับน้ำไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเติมน้ำลงไปอีกครับ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่ก่อนครับ ครับอพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผมก็จะเอา เป็น เครื่องในนะครับที่ผมตัดเป็นชิ้นไว้นะครับใส่ลงไปครับ อาจจะเครื่องจะใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ดับคาวนะครับ ก็ใส่ลงไปครับ นี่นะครับก็ ประคองนะครับเนื้อลงนิดหน่อยนะครับ ครับนี่นะครับผมต้มไว้ประมาณนะครับ สิบห้านาทีได้แล้วครับเนี่ยครับผมจะเริ่มปรุงนะครับ ครับผมก็ได้ใส่ ผงนัวลงไปแล้วนะครับแล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าผมจับกล้องไม่ถนัดนะครับ แล้วผมก็จะใส่นะครับ เป็นนะครับ น้ำนัวลงไป นี่นะครับผมก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมีนะครับมีแตงกินกับด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารบ้านๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีเงินใช้สวัสดีครับ